โอ้ยเนาะ
กินข้าวได้บ่
นี่แหละ
กินกับหยัง
กินกับหมูหวาน
กินกับหมูหวาน เอามาใส่
ชื่อ
ที่เหลืองโอ้ โดยพี่น้อง กราบสบายดีเด้อเนาะกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะแล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวคำอุทุมพรคือเก่าไปพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้บ่าวคำก็ได้เดินทางมาอยู่ที่เฮือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นไปพี่น้องเลย นี่ <laughs> ก็ได้มา อยู่ที่เฮือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นก็อยู่ที่แก้งกระเบาไปพี่น้องเลยเนาะ มานำกันกับทีมงานมื้อนี้เนาะก็มีข่าวดีเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ ทางบ่เซนเพิ่นก็ได้ บอกให้ทีมงานเนาะมารวมตัวกัน ทุกคนเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ว่าสิมีข่าวดีหยังแน่เพื่อนพี่น้อง มาลุ้นมาโซนกันเพื่อนพี่น้องเลย <laughs> เอ้าเดี๋ยวบ่คำสิเข้าไปโอ้ลมหรือว่าเข้าไป เลาะเบิ่งเลาะชมอยู่เฮือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นก่อนจักหน่อยเพื่อนพี่น้อง เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย มาทักทายนำกันกับทีมงานเราก่อนนะ สบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี
เนาะ
มาก่อนบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่
มีแต่ผู้หล่อๆมื้อนี้ว่าเนาะ
เป็นจั่งใด
ตัดทรงหล่อมานี่หวานนี่เนาะ
ตัดทรงรอมีแต่ผู้ ว่าบ่ครับ
เอ
เมื่อวานนี่เงียบเป็นเงียบบัดมื้อนี้มันลึงตึงตัง ออกมา
ไปก็ไปคนละอย่างเลยเนาะ
เห็นว่าคำเพิ่นว่านี่
นะ
คือแต่มื้อนี้ว่ามื้ออื่นนี่คือเก่า
ร้อยนี่ตึงตังอีกแล้ว
ลุกดุกด้วยดิ ลุงตุงนั่งอยู่โอ้ย
แม่มาบ้าน
แม่น้องน้ำเพชรเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ก็ได้บ่ได้มาหลายมื้อได้แหละเนาะเพิ่นได้ฟังบ่แสนเพิ่นมาก่อน
แม่น
ถ้าบ่แสนเพิ่นมาพี่น้องก็เลยต้องได้นั่งรอท่าที่นี่นี่แหละก็จังให้ก็ให้ทางบ่คำเพิ่นเข้าไปทักทายสบายดีกับแม่น้องน้ำเพชรก่อนอัปเดตเบิ่งเฮือนเนาะพ่อพี่น้องว่าเป็นจังไดฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้นะ
แม่น แม่น หลายมื้อเลยเนาะบ่ได้เข้ามากันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีไปบ่เวียดไป เดี๋ยวสิให้ทางบ่เวียดเพิ่นเป็นมือกล้องให้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
ได้เนาะบ่ยากเนาะ
<laughs> ไป
คุยกันรถเจ้าสองคน
บัดนี้เนาะ สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
โดยเนาะ
ไป
ไหนบอกคำคือย่างขึ้นแท้เดี๋ยวนี้ บ่ย่านน้องจกกันดึกขี้ดินใช่บ่ <laughs> เนาะเว้ากันไปหยอกกันไปเพื่อนพี่น้องเอ้ย
อันนี้
โอ้แต่ก่อนเจ้าเคยลิ้นอยู่บ่บอกคำ
บอกคำเคยดินอยู่เอากับไฟจูด
โว้ แบบว่าเป่าเอานี่บอกคำ
สบายดีน้องจ๊กสบายดี เป็นยังไง
ว้าน้องจกสิเป็นสร้าง
เป็นยังน้องจ๊ก น้องจ๊กเป็นยัง แทกดินบ่ดูว่าแทกดิน แทกดิน จังเม็ด
<laughs> บ่ฮู้ซ้ำ โอ้ยเนาะ
กินข้าวแล้วบ่? กินกับหยัง?
กินกับหมูหวาน
กินกับหมูหวาน เอามาใส่ ซื้อเอา โอ้ ได้กินแนวแซ่บแท้บัดนี้ กินเผื่อบ่าวอยู่บ่? หือ คือบ่กินเผื่อแน่
กินอิ่มโพด
กินอิ่มโพด
<laughs>
เออเนาะ ไอ้น้องน้ำเพชรเพิ่นนี่
เมือ
น้องน้ำเพชรอยู่เฮือน
แม่บ่ให้เมือ
อยู่กับแม่ตู้บ่? มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดเวียกนำแม่เนาะ เป็นทางนั้น เอื้อยเพิ่นอยู่ทางใดพ่อพี่น้องเนาะ บัดนี้
ต้องไขว่คว้าหาแล้วบัดนี้
15 เมตร
ว่าพอฮอด 15 เมตรเนาะ
โอ้ มาบัดนี้เป็นสาบพ่อพี่น้องเนาะ แม่นบ่ อันบ่เวียดเพิ่นเทพื้นเนาะ
เทพื้น
เทพื้นเนาะ
สาบก็แม่นบ่ครับ เห็นเด้เนาะ สาบผ้าเนาะ
สบายดี
จั่งใด๋สิพากันพักเบรกแล้วบ่บัดนี้เนาะ บ่คำ
กำลังเฮ็ดนะ ถ้าให้มันแห้งก่อนจักหน่อยเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็
นี่แหละเนาะ บ่คำเนาะ
เอาทางในก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย เพราะว่ามันแล้วเทพื้นแล้วมันมีแต่โบกทางในแหละ
เทพื้นนี่แล้วแต่มื้อใด
แล้วมื้อวานนี้
อันนี้ได้ มื้อวานนี่ก็แห้งเลย
โดย
แห้งเลยเนาะ
โดย
บ่ได้เข้ามาตั้งหลายมื้อเติบเนาะ บ่เวียดเนาะ
โดย แม่นแหละ
บ่ได้มา
เดือนตัวนี้หันแล้ววานนี้ ตัวนี้ วันจะ
ทางใน
ในแล้วเมื่อคืนนั้น
ก็เลยมื้อวานนี้เพิ่นเนาะ
แล้ววานนี้
นี่แหละ แห้งแล้วบ่คำ บ่ต้องห่วงดอก
เดี๋ยวย่างไปลุก โอ้ย อีกแล้วเนาะ
มันแห้งปานใด
แห้งแล้ว
ทางในก็เพิ่นเนาะ
เป็นจั่งใดบ่คำ
คักเนาะ
คักบ่
สาบเพิ่นนี่แฮงคักกว่า คือว่าได้ยินข่าวว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้ หรือว่าเฮ็ดทางใด
โดย จะได้ยินเพิ่นถามอยู่แบบเรื่องห้องน้ำนะ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามีงบแล้วหรือยังนะ
อ๋อ แต่ว่าวางแผนไว้แล้วบ่ ว่าสิเฮ็ดทางใดบัด
เพิ่นว่าเฮ็ดทางข้างพุ้น
ข้างพุ้น
ทางเบื้องเอาดินออกเนี่ย
ว่าสิเฮ็ดทางพุ้นเพิ่นพี่น้องเนาะ ข้างติดทางทางพี้บ่
โดย บ่ได้จากทางนี่เด้ ทางค่อยเนาะ แต่ว่าทางช่างว่าถ้าว่าเฮ็ดแล้วก็บ่อนอันนั้นทำให้ย่อขึ้นเพิ่นว่า
อันนั้น
ท่อ ต่อท่อลงไปเลยเพิ่นว่า ถ้าว่าขุดอันแถวบริเวณนี้ก็ย้านเพิ่นว่า มันใกล้ไฟเด้
อ๋อ
มันขุดบ่ได้
แสดงว่าเพิ่นได้วางแผนกันใหม่แล้วจ้ะเนาะ
โดย
โดย
ตะกี้คือว่าเพิ่นสั่งให้
โดย ทีแรกเพิ่นว่าเอาขึ้น
เอาขึ้นมา
โดย เพิ่นทางช่างเพิ่นว่าถ้าว่ามาขุดแถวนี้มันใกล้สายไฟ อีกอย่างก็มันลวดเด้ ลวดเพิ่นดึงมาหั้นนะ มันก็บ่ได้อีก
โดย
เนาะ ลวดเนาะมีลวดไปพี่น้องเอ้ย
ต้องซื้อท่ออันนั้นลง ต่อลงหั้นนะ ต่อลงไปบน
แต่ว่าตัวเก่านี่บ่ต้องยากขุด
เนาะตั้งเลย
บ่ นี่
ปูนจิกจิกนี่ก็ดินเคลียร์ลงอีก
แต่ว่าเฮือนมันเฮ็ดอยู่พี่เพิ่นว่าหั้นนะ
แต่ว่าดึงท่อลงไปบ่คำเอ้ย
โดย
แต่ว่าห้องน้ำนี่ตั้งอยู่พี่เทิงพี่
โดยมาแล้วเป็นห้องมันห้องถ่ายของยังกาอยู่เทิงแต่ว่าเราซื้อท่อต่อลงไปอันบ่อนนั้น
แม่นบ่ แม่น ต่อท่อเอาเนาะ
โดยมาแล้วถ้าว่าเราขุดอีกมันก็สิบ่ได้แล้วว่ะมันไกลไผ
<laughs> ใกล้สายไฟเนาะใกล้สายลวดไปพี่น้องเอ้ย
โดย ทีแรกเพิ่นว่าสิขึ้นมาขุดพี่แล้วบัดนี้เพิ่นว่าบ่ได้ว่ามันยาก
แม่น
สิไปซื้อท่อต่อเอา
<laughs> อันนั้นเรือบ่ครับ นี่ครับบานนี่กบ
ยังบ่เหลือเลยนี่ยังใหม่ ก็บ่ฮู้ถูกตก
วงกบไปพี่น้องเนาะ
ก็บ่ติบ่ว่ากันเนาะบ่แม่นช่างเนาะก็บ่จักพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
โดยเพราะว่าเพิ่นใส่แต่หกเด้เพิ่นซื้อมาเจ็ด
ยกเปิดหาบ่ครับ ยกเปิดหาบ่
ต้องเปิดน้ำพะลูกเลยลูก
เปิดน้ำเปิดน้ำ หาวัดเทศกันเดียวคนนี้เนาะ
โดย
ต่อไปนี่เพิ่นสิเป็นแบบว่าให้หยังนักวัดแทกเด้แบบแทกที่ดมที่ดินบ่คำเอ้ย
พอแล้วจบ
เว้าซื่อดอกเนาะ
หมด
พอแล้วหมดแล้วลูก
คือได้หยังจะสู่
ปิดตะบปัก ฮะ
ในการให้กินมัน
ตอนเที่ยงยังบ่มีเลย มื้อเช้าเนี่ยซื้อปิ้งตับกับอันปิ้งหมู
ครับ
โดยตอนเที่ยงก็เหลือแต่ยอกับ
เนาะ
ปิ้งหมูหวานหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิไปซื้อเกาเหลาเอา
กินเนาะ
โดย
ตอนเที่ยงพ่อพี่น้องเอ้ย
ว่าของกินอยู่บ้านก็มีแต่ปิ้งแต่จ้ามหั้นนะ
แม่นแล้วเนาะตามร้านค้าร้านขายก็มีแต่ปิ้งกับจ้า
เกาเหลา โดย โดย
ตำเท่านั้น
เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดแบบเป็นพวกกับข้าวแบบสุกๆหั้นนะแบบแกงหน่อหยัง
แม่น
โดย
ก็บ่ค่อยมี
<laughs>
นี่แม่
น้องจกเด้เนาะมาเฮ็ด
ไม่ได้
เวียกช่วยแม่มื้อนี้
นี่
เฮ็ดหยังแหน่น้องจกมื้อนี้
โดย
อย่าพาไปขูดมันเด้อน้องจก
เฮ็ดหยังแหน่ช่วยแม่มื้อ
บอกเพิ่นนะแม่ผู้
อ้าวเอา <laughs> ฮะ โอ้ ปล่อยปูนบ่ ครับเพื่อพี่น้องเนาะมาเบิ่ง ใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้
ปูปูนกับปล่อยปู
มีแต่ว่าบุกทางใน บุกใส่ตะพวกประตูนี่เนาะ ก็มีแต่ว่าสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเลาะชม รอบๆเพื่อนเนาะว่าเวียด
โดยแม่นละ
สบายดีสบายดีสบายดีน้องจก
เนาะ
ไปทางใดบ่เวียดทางใดบาด
ไปทางใดก็ได้เนาะที่ว่าไปง่ายๆนี่เด้อบ่คำ พาตกน้ำตกในนี่บ่เฮ็ดนำได้เนาะ
โอ้บ่เวียด
แม่นหยังบ่
นี่เพิ่นย้ายมาเนาะ เพิ่นย้ายมาอีกแล้วเนาะ
มีมะขาม
แดด
โอ้โหเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวคำพาไปนี่
เพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นเทแล้วมันเปื้อนเด้ ก็เลยพากันย้ายยับไปพุ่น
พากันหามจักคนซะ
ผมคือเก่าเนาะ
ผมคือเก่าตะแลง เบิดสามสี่คนนี่แหละย่อย
หนักเว้าพี่น้อง
บ่หนัก บ่ให้เว้าเลย
แม่น ระวังเด้อ มันย้ายไปย้ายมาก็แตกเป็นคือกันเด้อ
โดย แตกนะ
ก็เห็นอันนำเฮือนบ่จิตเพิ่นอยู่ดอก มีแล้วบินมาพี้แหละ
โดย มันละย้าย มันแตกไวขนาด
ย้ายไปย้ายมานี่มันแตกเลยเด้ ระวังยากเนาะ
โดย ระวังยาก มันบินมาได้นะ
โต๊ะกินข้าวเนาะบ่าวคำเนาะ
ฮะ
โต๊ะกินข้าวว่ะ
โต๊ะ
บ่แม่นโต๊ะกินข้าวเนาะ บ่ผิด
โต๊ะนั่งกินข้าว
เออ <laughs> เนาะ
นั่งไว้ อันไว้นั่งกินข้าว
โดย แม่น แม่น เว้าผิดพ่อพี่น้องเอ้ย
มีแต่ปูนอย่างเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย แต่แรกๆ บ่าวคำคิดว่าไม้พุ้นแหละ มันขาโต๊ะขาตั่งเพิ่น เพิ่นแต้ม
แสดงว่า
พวกไม้
บ่ได้เข้าใจผิดแต่ผู้เดียวเนาะ มีบ่าวคำนำบัดนี้เนาะ เป็นหมู่แล้ว
บ่าวเวียดคือกันบ่
แม่น
แต่แรกๆ บ่าวเวียด บ่าวคำก็คิดว่าไม้เพิ่นพี่น้องนี่
บ่ บ่าวเวียดบ่สงสัยตอนเนาะ นี่
นี่บ่
แม่น เนาะ โอ้ คือไม้เป๊ะเลย
กับอันกระตอนี่ก็ โอ้ คือขนาด
สมเพิ่นว่าว่าลายไม้เนาะบ่าวคำ
แม่นๆ นี่นะ อันท่อเพิ่นที่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนบัดนี้เพิ่นพี่น้องเนาะ บ่ต้องเอาขึ้นเพิ่นว่าเนาะ
แม่นแหละ
มีแต่ว่าสิเอาปูนมาจิกแล้วถม
แต่ว่าเฮือนอยู่เทิงบ่ได้บ่าวคำเพิ่นเว้านะ
ที่ไหน
ป้าเนาะ ท่อมันจักเมตรเจ้าว่า
ต่อมาสิเนาะ
เด้อ
มันง่ายเลย
ฮอดอยู่จักเนาะ 7-8 เมตร คันบ่กว่าเนาะบ่าวคำเนาะ
ประมาณนั้นแหละ แต่ไปอยู่มาเป็นพี่น้อง
แต่เพิ่นสิขุดน่ะ เพิ่นว่าสิบ่นี้ เพิ่นว่า แม่น แม่น อ๋อ แต่ว่ามันตรงกันกับสายไฟ เพิ่นว่าหั้นนะ
เห็นว่าขุดนี่นะ
บ่พุ้นบ่าวคำ แบบว่ามันเชื่อมกันกับสายไฟ ลวดเพิ่นนิ่งลงว่าซั่น
เนาะ
เออ
นี่มึงในขี้ดินที่ว่าเพิ่นควัดออกมานะ
ออกมาแต่ในเฮือนบ่ บ่าวคำ มันดินนี่นะ
ทำอิดว่าคำคิดว่าเพิ่นเอามาถอกมาถมไว้
แม่น คิดคือกันซะ โอ้ยเนาะ ผู้ใดเบิ่งนำช่องบ่าวเวียดนี่ก็สิเข้าใจผิดนำกันเหมือนง่ายบาดนี้
ถามทางเอื้อยเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
หรือว่า
ขุดเอามาแต่ทางในพุ้น
แม่น ออกมาแต่ทางในเนาะ กะบางคนกะสิเข้าใจแน่เนาะ
แม่น
มีแต่บ่าวเวียดผู้เดียวนี่แหละบ่เข้าใจเพื่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่
มาเบิ่งข้างนอกเนาะ บ่าวเวียดเนาะ
อ่องตองเนาะบ่าวคำเนาะ
ว่าแต่ทาสงทาศีลทางบ่าวเวียดถามเอื้อยเพิ่นแล้วบ่ว่า
ถามเอื้อยเพิ่นแล้ว แต่เอื้อยเพิ่นก็ว่ายังบ่ฮู้คือกันบ่าวคำเอ้ย
กันเปื้อนเพิ่นก็ยังบ่ทันเทเนาะ
แม่น
ຍັງຫຼາຍພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຄິ່ງທາງແລ້ວບໍ່ວຽດ?
ໃກ້ໆແລ້ວແຫຼະ.
ໃກ້ແລ້ວບໍ່? ກໍມີແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍໄດ້ລົງມາຢູ່ທີ່ແກ້ງກະເບົາພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ ຄືເກົ່າຄືເດີມ.
ລົງມາຄົບທີມງານມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂ່າວດີ
ຢາກຮູ້ຈ້ອຍໆ ຢາກຮູ້ຈ້ອຍໆ ບໍ່ຄຳເອີຍ. ຢາກຮູ້ຈ້ອຍໆຢູ່ ຈັກແມ່ນຫຍັງ.
ສອງມື້ມານີ້ມີແຕ່ຖ້າລຸ້ນກັບລຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ມື້ວານນີ້ກໍຖ້າອັນລຸ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເມື່ອວານນີ້
ຕ້ອງໄດ້ລຸ້ນອີກມື້ນີ້.
ວານນີ້ລຸ້ນລົດເນາະ ວານນີ້ ແມ່ນ ແຕ່ບໍ່ຄຳກໍບໍ່ບອກ ຊູຊີຖາມ ແຕ່ມີແຕ່ວ່າຖ້າຮູ້ພ້ອມກັນວ່າຊັ້ນ.
ມື້ນີ້ກໍມາລຸ້ນນຳບ່າວແສນເພິ່ນມື້ນີ້.
ຈັກຊິແມ່ນຫຍັງເນາະ ບໍ່ຄຳເນາະ.
ແມ່ນ ມາກໍຫຼາຍມື້ເຕີບເນາະ ທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ລົງມານະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຍິນສຽງບ່າວຄຳຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ໄດ້ຍິນຢູ່ດອກເນາະ ບ່າວຄຳຄົນສຽງດັງຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ມາຮອບນີ້ກໍເພິ່ນໂບກແລ້ວແລ້ວທາງນອກເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍັງແຕ່ທາງໃນ ທາງໃນກໍກຳລັງສ້າງມື້ນີ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ທາງອ້າຍເພິ່ນວ່າອີກບໍ່ດົນບໍ່ຄຳ?
ບໍ່ດົນບໍ່?
ອີກປະມານ 3-4 ມື້.
ໂອ້ ພາຍໃນຫັ້ນໃດ?
ແມ່ນ.
3-4 ມື້ກໍຄືໂບກແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍຕິດປະຕູບໍ່ບັດ?
ປະຕູນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ເດີເນາະ ບ່າວຫວຽດຖາມແຕ່ວ່າອີຫຍັງ ໂບກ.
ໂບກ.
ແມ່ນ.
ຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຊົງເພິ່ນ ບ່າວຫວຽດຍ່າງ ຖາມບ່າວຫວຽດຈະເປັນມືກ້ອງໃຫ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ກໍປ່ຽນກັນໄປປ່ຽນກັນມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ກໍເລາະມາເລາະມາຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງແຕ່ລະຢ່າງ ວ່າແຕ່ອັນ ຕາກໂລຢູ່
ບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ຍັງຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ຍັງຕອບບໍ່ໄດ້ແຫຼະ. ໂດຍ ມັນບໍ່ທັນມີງົບເດ້.
ບໍ່ ຕ້ອງຟັງເບິ່ງເນາະ.
ໂດຍ ຕ້ອງຟັງເບິ່ງກ່ອນ.
ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາ ສາທຸບຸນແຫຼະ.
ແຕ່ສ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າດີມຸກດີໃຈເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍ ດີໃຈຫຼາຍແລ້ວ.
ຍ້ອນໄປເບິ່ງແຕ່ກ່ອນເນາະ ທີ່ເຄີຍເວົ້າກັນກັບແມ່ນ້ອງນ້ຳເພັດເພິ່ນ ໄດ້ຫຼັງຄາກໍດີໃຈ.
ໂດຍ.
ກ່ອນນັ້ນແຮງກະເຕັກກວ່ານີ້ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າໄດ້ຊ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າດີແລ້ວ.
ໂດຍ ຕະກີ້ເຫັນແຕ່ເສົາສີ່ກິບລາບຢູ່ ມາຍາມໃດກໍໂອ້ຍ.
<laughs> ແຕ່ກໍເຄີຍຄິດທໍ້ຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ກໍທໍ້ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
<laughs>
ມາຍາມໃດກໍຄືວ່າເວີຍ
ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ແລ້ວເນາະ.
ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ ມາຫົດຜັກຫົດຫຍ້າກັນຊ່ວງໜຶ່ງກໍຈົນບໍ່ຢາກມີ
ແນມ
ແຕ່ກໍທ່ຽວມາຕະຫຼອດ.
ເຫັນແຕ່ເສົາສີ່ເກລຢູ່ເນາະ.
ມາເບິ່ງບັດນີ້ ໄຟກໍໄດ້ ນ້ຳກໍໄດ້.
ແມ່ນ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ
ຊ່ວຍກັນເຂົ້າມາເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ທາງຄອບຄົວຂອງແມ່ນ້ອງນ້ຳເພັດເພິ່ນໄດ້ຢູ່ໄດ້ຊົນຄືບ້ານຄືເມືອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ດີມຸກດີໃຈ ມື້ນີ້ກໍ
ຕິດກະໂຫຼກໍດີໃຈແລ້ວ.
ມີຂ່າວດີເດ້ມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ທາງທີມງານເຮົາໄດ້ແຈ້ງແລ້ວບໍ່? ຍັງຢູ່. ໂອ້
ລຸ້ນໄປພ້ອມກັນຄືເກົ່າ.
ລຸ້ນເດ້ເນາະ.
มีรุ่นงานนี่
ถ้าทางบ่เสียนเพิ่นมาก่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ข่าวดียังเด้เนาะ
ข่าวดีมื้อนี้เนาะ
จักสิแม่นหยังแล้วเนาะเพิ่นก็บ่บอกคือกันเนาะมีแต่ว่ารุ่นไปพร้อมกันว่าซั่น
คือได้ยินข่าวว่าโอ้เพื่อท้องไว้คือสิได้
แม่น
กินอีกแล้ว
มีคิกๆคึกๆพร้อมแน่เนาะบ่ครับเนาะลงท้ายด้วยว่าเค้กๆว่าซั่น
เนาะ
จักสิแม่นวันเกิดผู้ใดกันว่าวันเกิดกะ
มีรุ่นมีรุ่น
แต่ว่าข่าวดีครับจักสิเป็นข่าวดีผู้ใดดอก
เบิ่งมาแล้วเนาะว่าจังได๋บ่คำเริ่มหิวข้าวแล้วเด้นี่
จังพอขาจังสั่นดอกบ่ครับเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะ
โอ้ยเนาะ
จังไดก็ถ้าคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสบายดีสบายดีเนาะไป
เอ้ย
ไป
บ่ต้าปุ๊บยังก็บ่ต้าว่าเมื่อกี้นี่
เอาก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่คำก็คือได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่าวคำเนาะ และก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าวคำก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะบ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องบ๊ายบาย